อย่างนี้ฆราวาสที่ไหนมันจะนับถือกูถามแค่นี้ แล้วก็มาโจมตีกูว่ากูเนี่ยทำให้คนเกลียดชังพระกูไม่ได้ทำให้คนเกลียดชังพระพระนั่นแหละทำตัวให้น่าเกลียดชัง กูไม่เคยเสี้ยมให้คนเกลียดพระ กูมีแต่พาคนไปหาพระไปกราบพระ กูเลี่ยไรบุญสารพัดบุญกูทำบุญเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ย10 กว่าล้าน ถวายพระถวายวัด เกณฑ์คนไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่กูให้คนเลือกกราบไหว้ทำบุญบูชาต่อพระที่ทำตัวดี เป็นสุปฏิปันโนเป็นเนื้อนาบุญแก่โลก นั่นต่างหาก ที่กูกำลังสอนไม่ใช่กูสอนให้คนเกลียดพระแต่กูสอนให้คนเลือกเนื้อนาบุญ เพราะกูสอนตามคำสอนพระเจ้าว่าให้เลือกเนื้อนาบุญ กูไม่เกลียดพระกูสอนให้คนเคารพนบนอบ กูถึงพูดนี่ไงกูยังมีโอกาสกูยังกราบพระปีนเสาไฟเลย แล้วพรุ่งนี้กูก็ไปเจอท่านอีกรอบนะอีกแมตช์หนึ่ง คนดังนั่งเคลียร์ใช่ป่ะ พรุ่งนี้กูไปเจอกับพระปีนเสาไฟอีกรอบหนึ่งคนดังนั่งเคลียร์ซึ่งกูไม่รู้เรื่องประเด็นอะไรอีก ไปกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ไปเจอพระสิ้นคิดซึ่งกูไม่รู้เรื่องว่าเรื่องอะไร